หัวตรงนี้ผมดู
โอ้มันสวยดีสิ
สองหนุ่มลุ้นนะว่ามันข้างในมันจะมีเม็ดเม็ดเยอะหรือเปล่า อันนี้คือบักบักยองเป็นคนเลือกไง
สอง
สอง บ่มีเม็ดพี่น้อง หมายถึงว่าเม็ดเพิ่นน้อยเดียวจ้ะ หนุ่มๆมักคักจ้ะ เพราะว่า โอ้เป็นตาแซ่บนะจ้ะทุกคน น่ากินแดงของเพิ่นอยู่จ้ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิหวานบ่
ผมคิดว่าจะหน่อย
นิดเดียวเอง
แต่ผมไม่กินได้
น่ากินนี่เด้อ
อืม
กินได้ที่เป็นลูก สดชื่นดี
เต็มเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิมชิมเด็
ครับ
เคียบ
เจ้าอันใหญ่หรืออันเล็ก
อู้อันไหนก็เอาเถอะ
อันนี้สิ
อืม
โอเคอันเล็กเลือกใช่ไหมบักยองเลือก
บักหยองเลือก เออน่าเกลียด ไปเลียอย่างนั้นเลย
อืม
หวานปะ
หวานดี
แซ่บ
อืม
อืม
แม่แม่จะกินบ่
เอาเอาเอาเลยเอาให้ แต่ว่ามันไม่ค่อยแดงเนาะ มันไม่ค่อยสีแดงเนาะ เออ แซ่บปะ อือฮึ กินแล้วก็ฉี่ฉี่เยอะมาก
อืม
อือฮะ ตายก่อนได้ไหม ดูกองผ้าดิ ตายก่อนได้ไหม สักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยมารีด พี่น้องบึ้ง ยังไม่ได้ลงมือเลย เก็บแต่ตรงนี้นี่เห็นไหม วันนี้งานหนักเลย ทุกคน ไปไปรีดผ้าจ้ะ จะมีใครช่วยรีดผ้าไหมนะ ใครจะช่วยรีดผ้าบ้างนะ อยากรู้จริงๆใครจะน่ารักนะ คิดว่าต้องมีคนน่ารักกับแม่แน่ๆเลยต้องช่วยรีดผ้าแม่แน่ๆเลยใช่ไหมคิดว่าใช่ไหม
อืม อย่างนี้สิ
เย้ย โอ้โหถอดเสื้อมันห่อนคักว่าแม่
ฮอนอีลีเดอร์
เออ
วู้
เออกินแตงโมไปหน่วยหนึ่งบ่มีซิกแพคเลยน่ะ
อ๋อ
ซิกแพคหายไปเลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้สิ
<laughs> แตงโมนะตีอยู่มังหันนั่น <laughs> คักแน่ เสร็จแล้วทุกคน เสร็จแล้วเสร็จแล้วสองชั่วโมง <laughs> เสื้อผ้ากอง ก็ไปเที่ยวมาเด้เนาะไปเที่ยวมาเสื้อผ้ามันก็หลายหะนะ <laughs> นั่นละทุกคนโอเค รีดเรียบร้อยจ้ะ ห้ามหัวเราะเดี๋ยวเส้นออก เส้นมันหลุด เสียงอะไร
สับ
เสียงสับหมู
สับหมู
หอมอะไร
หมู
หอมหมูสับ
หอมหมูสับ
ใช่อะไรต้องพูดอย่างนี้
สับหมูหอมหมูสับ
เออ <laughs> มีแรงข้าวต้มหรือเปล่าฮะ
ข้าวต้ม
อืม เดี๋ยวมีดปลิวนะ วันนี้ทำกะเพรานะทุกคน
กะเพราหมูตอนนี้ใช้พริกกระเทียม
เป็นหมูสับ
หมูสับไก่สับต้มสับ ผักยองสับ
อันยังสับอ่ะ
สับหมูสับหอมหมูสับ
เสียงอะไร
หมูสับ
เสียงหมูสับ
เสียงหมูสับหอมหมูสับ
เสียงสับหมู
เสียงสับหมูหอมหมูสับ
หอมอะไร
หอมหมูสับ เสียงสับสับ
เสียงสับสับ
หอมหมูสับ
นะ แห่ยองสับหมูบละเอียดได้หนังเอ้ย คุโลกิเลซีอิ๊วขาวจ้า
ซีอิ๊วขาว เอ่อซอสฟ้าเขียวหรือว่าซีอิ๊วเขียว
ซอสปรุง ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรส
ซอสหอย หมดเกลี้ยงไม่เหลือ
มันบ่เหลือ
ได้ดู
ได้อยู่ ซอสหวานหรือซีอิ๊ว
ซีอิ๊วดำ
จะปรุง
นะ
ผงปรุงรส เออขนอ น้ำตาลทรายแดง ใส่กะเพรา
ไข่ดาวจ้าทุกคน ทางนี้เป็น
กะเพรา
กะเพราหมูสับจ้า
อือหือ
แล้วก็ ทางนี้เป็น ไก่ทอดจ้ะน่องไก่ทอดเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจัดอาหารจานเดียวไปเลยจ้ะทุกคนอันนี้เป็นข้าวเนาะจ้ะ
ครับ ครับ อือหือ
โอเคเดี๋ยวเอาให้นุ่มๆก่อนจ้ะ
อย่างนี้
อืม
อือหือ
เดี๋ยวแบ่งไก่ให้หนุ่มๆจริงๆอีแม่เฮ็ด ไก่นี่ไว้กินอีแม่นะทุกคน แต่ก็ต้องแบ่งให้สามหนุ่มน้ำจ้ะ คนละสามสี่ชิ้นเนาะ แบ่งๆกันไป โอเค เผาจ้ะ
อือฮึ โอ้
โอเคบ่
อืมโอเค
เอาไข่
อย่างนี้
พอบ่
อย่างนี้ อย่างนี้ทุกคน
ตำซั่วกุ้งสดเออกุ้งจ้ะทุกคน
อือหือ
ตำซั่วขนมจีนกุ้ง
ตำซัวขนมจีนกุ้ง
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ยั่วยั่ว
เงาะ
ยั่วแหน่จักหน่อย
หนวดแหน่จักหน่อย
ก็ใส่
ทุลังเตา
ใส่ลงไป เอาแมทเอานี่ออกไปให้แม่ คน
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บสิ
อืมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจัดจานจ้ะ
อือหือ ครับ โอ้
โอ๊ย ทั่วตก
น้ำไหลหลาย
หืม
ไหลหลาย
อะไร
น้ำไหลหลาย
น้ำไหลไหล
ไหลไหล
น้ำไหลไหล
ไหลไหล
น้ำไหลไหล
น้ำไหลไหลอือหืออย่างนี้ทุกคน
ยกมา คนละจาน เอาใครนั่งตรงไหน เขียบนั่งนี่เขียบเออ
Oh no no.
ถูกใจสิอ๋อวางพอวาง เล็กเน็ต
โอ้โห
อะไรหยง
หยอง
And then I come in when you take it off.
สวัสดีครับทุกคนมาอีกแล้ว
อืมใครมา
บักยอง
สวัสดีครับทุกคน
Sveriges สบายผมสบายดี
ทักทายกันด้วยจ้ะกินข้าวแรงวันนี้มาค่ำเลยเนาะจ๊ะเนาะจ๊ะ
ข่าว ครับ
เพราะว่าเราแมทธิวไปฟุตบอลมาโอเค
รอ
วาชูกูดกินเลย
เอาเลย
เป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวแล้วก็มีไก่ทอดน้ำจ่าไห่สามหนุ่มเนาะจ้ะทุกคนโอเคปะป๊า
อยากพูด
ปะป๊า
Kan jag börja?
Jag fick ödlägg.
อืม
บักยองอยากพูด
เอาบักยองอยากพูดอ่ะวาชูกูด
แต่ว่าบ่ได้เออบ่ได้ฮะ
จะพูดอะไรล่ะ
กินกินอะไรแต่ว่าแม่บอกแล้ว
อ๋อ <laughs> กินอะไร
เอิดละต้องเอิดหลักใช่ไหม
ไม่ต้องทำทำไมแท็กว่าไป
แตก
ยังไม่ไม่อยากเจาะไข่แดงเหรอ
แตก อืมนี่ไม่ได้ก็เอิดลักนนที
มัน มันต้องเจาะไง
หนึ่งสอง
ทางนู้นชอบเจาะเพราะว่าชอบกินไข่
Ah, yes.
หนึ่ง
ไข่ดาว
สองสาม
No No
<laughs> เพิ่นบ่อยากเจาะไข่แดงพี่น้อง
อืมป้าแม่ทำสวยเลย
อืม
Jag måste ta till.
แต่ว่าถ้ากินต้องทำ
ไม่ทำ อ๋อไม่ช่วยเอาอีกหนึ่งอืมไม่ไม่
Oj, det var t- två här.
ไข่ดาว
Vänta.
ว้าว
อืม
โอเคทุกคนกินเลย
เอายองเอาอีกหนึ่ง
มันจะเอา
โอ้จะแซ่บสิ
อืม
ไม่ใช่ไม่ได้
จากที่แม่จากที่แม่จัดสวยๆมันก็พังหมดเนาะ
Yeah, <laughs> Mom make it very good. That's good you have photo of it so you know how it look.
อืม
ใช่ไหมอืม
Not look good now?
No <laughs> ไม่สวยเลย
ต้องชิมไก่ด้วย
ชิมชิมเลย
I put a lot of time to get it like this, yeah.
I don't know but
Yes, I do it with special. Oh. But that's not the... Then you know what they say? The plates should look good too.
เหรอ
But this is a royal way, I know.
อืม
I know that.
อืม
ผักหวาน
อืม
พ่อปากหวานนะแซ่บปะอืมแซ่บก็กินไปเวลามันหิวอีหยังมันก็แซ่บแหละแม่อืมมันแซ่บทุกอย่างแหละเวลามัน
กินส้มตำได้
ละอีหลีบ่
ถ้าหิว ถ้าหิวอีหลี
ถ้าหิวอีหลีกินส้มตำได้
อืม
อีหลีเด้อมักๆอีแม่แล้วจะกินส้มตำ
อือฮึ
อืม
กินส้มตำนะตำซั่วขนมจีนกุ้ง
อืม
พูดต้องพูดแบบนี้ บอกสิ เทียบ
มาจะได้ตำซั่ว
อืม
ใส่กุ้ง
ไม่ไม่ใช่ พูดผิด
ไม่ใช่อะไรไหม
ตำซั่วขนมจีนใส่กุ้ง
อือหือ
อือฮึ
ตำซั่ว
ซั่วซั่ว
ตำซั่ว
อืม
ขนมจีน
ใส่
ใส่กุ้ง
อืม อืม มันต้องทำปากอย่างนั้นเลยเหรอมันถึงจะพูดได้
ตำซั่ว
อืม อืม
อร่อยดี
อืมอร่อยก็กิน
เรียบร้อย
อืม แซ่บทุกอย่าง
อืม
คนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นก็แซ่บทุกอย่างเลย
ใช่
ถ้าว่าบ่แซ่บก็สิอดไง
อือฮึ
ต้องว่าแซ่บไงเออ
ถ้าบอกว่าไม่แซ่บต้องทำเอง
เฮ็ดเอง
อืม
แล้วก็ไม่ได้หรอกครับ
ก็ไม่ได้ห่อข้าวด้วย
อืม
ป๊าป๊าก็เลยจำใจต้องอร่อยทุกอย่าง
อื
<laughs> เออ
ม เอง
จานของใครจานของใครน่ากิน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยทักทายกันเด้อสำบายดีสวัสดีกันพี่น้องกินข้าวแลงเด้นี่
อื ม สวัสดีครับ สวัสดีครับปักอึ
อืมบักอื้ออยู่นี่เด้อจ้ะ บักหยองเป็นคนไทย
อือฮึ โอเคนะโอเค
หนังไก่ทอด <laughs> อืม ก็จอมปลาแดกกันมา
อยากกินอาหารของแม่
ขอใส่มือคือเก่าจ้ะ
มาแวะแต่คัสเตอร์
หืม
แวะแต่คัสเตอร์
บู Som
คัสเตอร์
kastebollen
ขว้าง
ผมคิดว่าแม็กความไกลผมผมมันแต่ว่าฟลูต
เหรอ เหรอ
What?
ตอนอเล็กพูดอ่ะ แม่เคี้ยวไก่แล้วมันกรอบใช่ไหม มันดังมันได้ยินตรงนี้ใช่ไหมมันเวลามันกรอบอะแล้วแม่ไม่ได้ยินที่อเล็กพูดไง แม่ก็เลย <laughs> ลองดู
อือฮึ
เส้นขนมจีน
ดูสิทุกคน
อืม
ดูหน้าแม่ด้วย
เย้ย
ทุกคนอยากดูหน้าแม่ มันบ่อยากดูเอ่อข่าวอยากดูหน้าแม่
อ๋อ
อือฮึ โอ้อันนี้กรอบด้วย
อร่อยมาก
อือฮึ
อืม
อือฮึเสียงขนมจีน
ดูกุ้ง
ผมชอบกินเส้น เส้นอร่อยมาก
ของแม่น่ากินสิ
อือฮึ
กินปะ
อืม
อืม ทำไมโกหกแบบนี้ ทำไมบอกนาอะไรไม่ใช่นาเลยทำไมบอกโอ้มันแซ่บสิ
น่ากิน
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 อืม
นาแม่
What? น่ากินนะแม่
อันนี้เป็นหนังไก่หรอกจ้ะ
อือฮึ โอ้มันกรอบสิ
ของแม่มันกรอบมาก
หนังไก่
แต่ว่าแม่มีหนังไก่ด้วยในแม่มีหนังไก่เฉยๆ
อืม
แม่บ่มี อันนี้ ข้างใน ปิดใช่ไหม
หนังไก่ ถ้าพูดว่าหนังไก่เฉยๆมันไม่มีข้างในเป็นเนื้อครับลูก ห้ามหัวเราะเดี๋ยวเส้นออก เส้นมันหลุด
ดูสิทุกคน อือหือ
แซ่บ
แซ่บไปเลย ไลไหล อือฮึ
น้ำลายไหล
ครับแล้วผมพูดวันนี้ วิกตี้ อืมใช่ ไม่ใช่ละลาย ไม่ใช่ไล่ลาย ไล่ลาย
นะ โอ้ยเผ็ดเนาะ ยัง คลิปวิดีโอแม่มันสั่น เห็นใจบักเห็นใจบักหยองนางพยายามที่สิเว้าไทยนะจ๊ะทุกคน น้ำลายไหล
ไล่ไหล
<laughs> อย่าหัวเราะนะ แซ่บมากทุกคน
แซ่บมาก ไม่ใช้กุ้งกี่ตัว
กุ้งห้าตัว
ห้าตัวอือหือ้
อู
อร่อยดีสิ
อืม
อือหือ
เทียบกินเลยไม่ต้องรอตัวเองช้า
อือหือ
What? No.
ไข่นัมเบอร์สองเพราะว่าต้องกินสอง
อันยองชอบเจาะไข่แดง
ครับ ต้องกินไข่เยอะ
ไข่ต้มก็กินตอนเช้าอ่ะ
อือหือ
เขียบกินข้าวเขียบ อืม อืม
อือหือ
Mamma ทำอะไร
ห่อข้าวให้ฝรั่งเนี่ย
อ๋อ
เอาหรือเปล่าล่ะ
กระเพรา
ใช่กะเพรา
Lot of food for me tomorrow. I don't think I need rice. <laughs>
ไหนเดี๋ยวอีกกินหมี่อะ
Nej.
นิดเดียวเองนะพ่อนี่
You want to do that or I show you how to do?
อะไรอ่ะ
That? What you, what do you call it?
นี่เหรอ มัดถุง
Uh, I'm a specialist at that.
เหรอ
You see, a lot of times I make very good.
นี่ไง
Yeah.
ใส่ โอเคเดี๋ยวเอา ไข่ดาว
Yeah. Song.
ใส่ถุงให้พ่อ ได้สอง กินข้าวกินข้าวเล่นกันอยู่นั่นน่ะลูก อืม อันนี้ไม่ต้องมัดจ้ะอันนี้
Okay.
แบบนี้เลย
Yes, that I can do too.
เหรอ
Yes.
โอ้โห ดู ได้กะเพราไข่ดาวนะพรุ่งนี้
Yeah.
โอเคเปล่า
Yes.
ดู
Oh, that's good for me.
อ่าฮะ อืม
I can eat tomorrow. That's good.
หมดยังอะไรจะพูดนี่
แม่ก็พอแม่ก็พอกินเสร็จแล้วครับคิดว่าสองโมงกินมันไม่ใช่แต่หัวเราะอย่างเดียว
ไม่สิ ไม่ไม่กินข้าวเล่นกันอย่างเดียวเลยนี่อันยองนี่ตัวตัวสำคัญนะชวนน้องคุยหัวเราะอยู่คนเดียว เยอะเลยนะ เห็นไหมอ่ะกินได้หมดลูกกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรถ้ามันเยอะ
อืมแล้วอีก
อืมแต่ว่ากินให้อิ่ม
เอาจากนี้
เดี๋ยวเอาอีกหมดแล้วนะ
ไม่ใช่
อืม
ผมเอา
โอเคจ้าสุภทุกคนจ้ามื้อนี้กะอาหารจานเดียวนะจ๊ะแต่กะจานใหญ่เติบนะทุกคนทุกคนอิ่มหนำสำราญกันนะจ๊ะเมิดเมิดทุกอย่างจ้ะเฮ็ดพอดีเลยให้พออีพอห่อเขาเนาะจ้ะทุกคนขอบคุณสุภทุกคนที่แวะทักทายกันเด้อจ้ามื้อนี้ไปก่อนเด้อฟันดีบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
Bye bye.
อืม